เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเด็กบางคนเนี่ยถึงดูจะรู้สึกอะไรๆได้ลึกซึ้งกว่าคนอื่นเหลือเกิน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ มาสำรวจธรรมชาติที่แสนพิเศษของเด็กๆ ที่อ่อนไหวง่ายกัน เอาล่ะครับ เส้นทางที่เราจะสำรวจกันวันนี้มีอะไรบ้าง เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจกันก่อนว่า เด็กไม่ใช่ผ้าขาวนะครับ แล้วไปทำความรู้จักกับเด็กกลุ่มพิเศษที่เรียกว่าเด็กกล้วยไม้ พร้อมกับค้นพบ สาม พลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ของพวกเขา จากนั้นเราจะมาดูวิธีดูแลต้นกล้วยไม้ของเรากัน และสุดท้ายนั้นเราจะไปดูกันว่า ปลายทางของการดูแลเอาใจใส่อย่างถูกวิธีเนี่ย มันจะนำไปสู่ความเบ่งบานที่สวยงามขนาดไหน มาเริ่มกันที่ความเชื่อแรกที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ นะครับ ที่ว่าเด็กเกิดมาเหมือนผ้าขาว เออจริงๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดนะครับ เพราะว่าพื้นฐานทางอารมณ์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเนี่ยแหละครับ คือตัวกำหนดที่สำคัญมากๆเลย คำถามนี้น่าคิดมากๆเลยนะครับ เพราะมันชี้ไปที่หัวใจของเรื่องเลย ที่นักวิจัยเขาเรียกว่าพื้นฐานอารมณ์หรือ temperament พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนโปรแกรมการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยครับ เป็นลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละคนจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่เด็กเลือกที่จะเป็นนะ ลองนึกภาพตามกันนะครับ ในห้องเรียนอนุบาลห้องหนึ่ง ครูเอากระต่ายตัวใหม่เข้ามา โอ้โห เด็กๆก็จะแตกตื่นกันเลยใช่ไหมครับ บางคนก็รีบวิ่งเข้าไปเล่นเลย บางคนอาจจะแบบดึงหูกระต่าย แต่ก็จะมีเด็กอยู่กลุ่มนึงครับ ที่จะยืนมองอยู่ห่างๆก่อน สังเกตการณ์อย่างระมัดระวัง แล้วค่อยๆ ตัดสินใจว่าจะเข้าไปเล่นดีไหม เห็นไหมครับ แค่สถานการณ์ง่าย ๆ แบบนี้ ก็สะท้อนความแตกต่างของพื้นฐานอารมณ์ได้ชัดเจนสุดๆ เลย ซึ่งจากปฏิกิริยาที่หลากหลายนี่แหละครับ นักวิจัยเขาก็เลยจำแนกพื้นฐานอารมณ์ออกมาเป็นกลุ่มต่างๆ ได้ จะเห็นว่ามีทั้งกลุ่มที่เลี้ยงง่าย เลี้ยงยาก แล้วก็แบบผสม แต่ที่เราจะโฟกัสกันในวันนี้คือกลุ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ กลุ่มที่ยืนสังเกตการณ์อยู่เงียบๆนั่นแหละครับ กลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มปรับตัวช้า หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ เด็กที่อ่อนไหวง่ายนั่นเองครับ ทีนี้คำว่าปรับตัวช้าเนี่ย ฟังดูอาจจะเหมือนเป็นข้อด้อยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ในหัวข้อนี้เราจะมาเปลี่ยนมุมมองกันครับ เราจะมาทำความรู้จักกับคำเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากๆ นั่นก็คือ เด็กกล้วยไม้คำนี้จะช่วยให้เราเข้าใจเด็กกลุ่มนี้ได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ย้ำตรงนี้เลยนะครับว่า ความอ่อนไหวง่ายเนี่ยไม่ใช่ความผิดปกติ หรือเป็นโรคอะไรเลยนะครับ แต่มันคือลักษณะทางชีวภาพ คือระบบประสาทของเขาเนี่ยมันเหมือนกับเซ็นเซอร์ที่ไวเป็นพิเศษนะครับทำให้การรับรู้และสัมผัสกับโลกทั้งใบของเด็กกลุ่มเนี้ยมันจะแตกต่างออกไป แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือหายากเลยนะครับ เพราะว่าเด็กประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือคิดง่ายๆก็คือ ในเด็ก ห้า คนจะมีเด็กแบบนี้อยู่ หนึ่ง คน ถือเป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายของมนุษย์เรานี่เองครับ ภาพนี้อธิบายได้ดีมากๆเลยครับ เด็กส่วนใหญ่เปรียบเหมือนเด็กแดนดิไลออน คือแข็งแรง ทนทาน ไปอยู่ที่ไหนก็โตได้ แต่เด็กกล้วยไม้ของเราเนี่ยจะอ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อมมากกว่า ถ้าเจอสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี ก็อาจจะเหี่ยวเฉาได้ง่าย แต่ แต่ถ้าได้รับการดูแลที่เหมาะสมแล้วก็ โอ้โห จะเบ่งบานออกมาได้งดงามเป็นพิเศษเลยล่ะครับ แล้วถ้าเราจะบอกว่า ความอ่อนไหวเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ความเปราะบางละครับ ในหัวข้อนี้แหละครับ เราจะมาเปลี่ยนมุมมองกันอีกครั้ง แล้วมาดูกันว่า ภายใต้ความอ่อนไหวที่เห็นเนี่ย มันมีพลังพิเศษอะไรซ่อนอยู่บ้าง นี่แหละครับสามพลังพิเศษที่ว่า อย่างแรกเลยคือ พลังสัมผัสรับรู้ คือเขาจะไวต่อบรรยากาศและอารมณ์ของผู้คนรอบข้างมากๆ สอง คือ พลังคิดคำนึง คือความสามารถในการสังเกตเห็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่คนอื่นมักจะมองข้ามไป และ สาม พลังรับรู้โดยสัญชาตญาณ เหมือนมีเข็มทิศในใจที่แม่นยำมากๆ พลังทั้ง สาม อย่างนี้แหละครับ คือรากฐานของพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนใครของพวกเขา อย่างที่คุณหมอตวงพรได้กล่าวไว้นะครับ คุณลักษณะเหล่านี้ล่ะครับ คือศักยภาพที่จะกลายเป็นจินตนาการ ความสร้างสรรค์ ความละเอียดอ่อน และที่สำคัญคือความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เมื่อได้รับการดูแลอย่างดีพอ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ลักษณะนิสัยนะครับ แต่มันจะกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของความเป็นผู้นำและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนเลยทีเดียว โอเค พอเรารู้แบบนี้แล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะดูแลต้นกล้วยไม้ของเรายังไงดีล่ะ จะสร้างสภาพแวดล้อมที่เกื้อหนุนแบบนั้นได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับที่เอาไปใช้ได้จริงกันครับ เรื่องแรกที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การปกป้องประสาทสัมผัสของเด็กครับ เพราะเขาจะไวต่อสิ่งกระตุ้นมากๆ อย่างเรื่องการมองเห็น แค่สวมหมวกหรือแว่นตาก็ช่วยได้แล้ว หรือเรื่องการได้ยิน เวลาไปที่เสียงดัง ๆ อาจจะให้เขาใส่หูฟัง หรือพยายามเลี่ยงสถานที่ที่คนเยอะๆ เสียงจอแจ หรือแม้แต่เรื่องการสัมผัส การเลือกเสื้อผ้าที่เนื้อนุ่มๆ ก็ช่วยได้มาก การปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้แหละครับ ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เขาถูกกระตุ้นมากเกินไป แล้วก็ช่วยให้เขาได้มีเวลาพัก ฟื้นฟูพลังงานของตัวเอง อีกเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การทำให้เขารู้สึกว่าเป็นที่รักครับ ซึ่งการเข้าใจภาษารักของเขาเนี่ยสำคัญมากๆเลย เด็กบางคนอาจจะต้องการการสัมผัส กอด ลูบหัว บางคนอาจจะต้องการคำพูดดีๆ คำชม หรือบางคนอาจจะต้องการแค่การใช้เวลาดีๆ ร่วมกัน การที่เราสื่อสารด้วยภาษาที่เขาเข้าใจ จะช่วยเติมถังพลังใจของเขาให้เต็ม แล้วก็สร้างเกราะป้องกันทางอารมณ์ที่แข็งแกร่งให้เขาได้ครับ เรื่องนี้ก็สำคัญครับ การออกคำสั่ง เด็กกลุ่มนี้เขามักจะตีความทุกอย่างตามตัวอักษรเลยครับ ถ้าเราบอกว่า ถือแก้วดีๆ เขาอาจจะงงว่าดีๆ คือยังไง แต่ถ้าเราบอกว่าจับแก้วด้วยสองมือนะ แบบนี้จะชัดเจนกว่า หรือคำว่าเก็บของให้เรียบร้อยเนี่ย โอ้โห มันกว้างมากเลยนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเอาเสื้อผ้าใส่ตะกร้า แบบนี้จะเข้าใจง่ายกว่าเยอะเลย มันช่วยลดความสับสนและความเครียดให้เขาได้มากจริง ๆ ครับ และนี่คืออีกหนึ่งการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลังมาก ๆ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กทำพลาด อย่ามองว่ามันเป็นความล้มเหลวครับ แต่มองว่ามันคือโอกาสครับ โอกาสทองเลยที่เราจะได้สอน จะได้เตรียมเขาให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะทำให้เสียหน้า หรือทำอะไรพลาดในอนาคต มันคือการสร้างภูมิคุ้มกันและความมั่นใจให้เขาจากสถานการณ์จริงเลยครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงดูเนี่ย มีผลกระทบที่มหาศาลจริง ๆ มันแทบจะเป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิตของเด็กที่อ่อนไหวง่ายเลยก็ว่าได้อะว่าจะเดินไปในทิศทางไหน ซึ่งมันมีอยู่สองเส้นทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ นี่คือเส้นทางแรก เรื่องราวของเจนนี่ เด็กที่อ่อนไหวง่าย ที่มักจะถูกเข้าใจผิดอยู่เสมอ ความขี้อายของเธอกลับถูกมองว่าเป็นข้อบกพร่อง พอต้องไปอยู่ในโรงเรียนที่แข่งขันสูง แล้วก็ไม่ได้รับการสนับสนุน ความอ่อนไหวของเธอก็เลยกลายเป็นความเครียดสะสมเรื้อรัง และน่าเศร้าที่สุดท้าย เธอก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคแพนิค นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับ เมื่อกล้วยไม้ไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสม แต่ในทางกลับกัน ลองดูเรื่องราวของแจ็คสันครับ เขาเป็นเด็กที่อ่อนไหวง่ายเหมือนกัน แต่โชคดีที่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นศิลปินที่เข้าใจธรรมชาติของเขามากๆ พวกเขาสนับสนุนการแสดงออกทางอารมณ์ แล้วก็ชื่นชมในความพิเศษของเขา ผลลัพธ์ก็คือ แจ็คสันเติบโตขึ้นมาอย่างมั่นใจ ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญที่สุดคือ เขาสามารถเปลี่ยนความอ่อนไหวของตัวเอง ให้กลายเป็นจุดแข็งได้ นี่แหละครับ ผลลัพธ์ของการดูแลที่ใช่ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ผู้เลี้ยงดูนี่แหละครับ คือปัจจัยที่สำคัญที่สุด เป็นเหมือนจุดพัก เป็นที่ชาร์จพลังใจ และเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เด็กได้เห็นคุณค่าในตัวเอง ช่วยให้เขามองเห็นว่าความอ่อนไหวนั้นไม่ใช่ภาระเลย แต่เป็นส่วนหนึ่งที่สวยงามและทรงพลังมากๆในตัวเขา คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กนะครับ แต่เป็นเรื่องของเราทุกคน เมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้ว เราจะโอบกอดความอ่อนไหว ทั้งในตัวเด็กๆ และในตัวเราเอง แล้วช่วยให้มันเบ่งบานกลายเป็นจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ยังไง บางที ความเข้าใจในจุดนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดไว้ก็ได้นะครับ